ในมือของผมเนี่ยก็จะเป็นคำถามบางส่วนนะครับที่ได้จากการสัมมนา OTOP ที่ท่านเล่าให้ฟังนะครับ ซึ่งจากที่ท่านเนี่ยหลายๆหลายๆหลายๆอันก็ครอบคลุมคำถามนี้แล้วแต่มีบางอันเนี่ยผมคัดเอาไว้นะครับมีถามมาว่าจะทำให้ OTOP เป็นองค์กรอิสระได้หรือไม่เพราะที่ผ่านมาขึ้นกับนโยบายการเมืองมากไปครับท่าน
คือจริงๆแล้วเนี่ยนะครับขณะนี้ยังไม่ได้เรียกว่าเป็นองค์กรหรอก
ครับ
นะเป็นโครงการนะฮะซึ่งรัฐบาลก็ผลักดันมีหน่วยงานรับผิดชอบอยู่
ครับ ครับ
นะจริงๆผมไม่แน่ใจว่าที่บอกว่าขึ้นกับการเมืองมากเกินไปเนี่ยมันมันอะไรนะฮะแต่อย่างที่ผมบอกนะครับว่าอย่างแนวของผมเนี่ยเข้ามาปั๊บเนี่ยดูแล้วงานนี้เป็นงานที่สอดคล้องกับนโยบายเป็นประโยชน์กับประชาชนก็เดินนะฮะไม่ได้ไปว่าบอกว่าพอเปลี่ยนรัฐบาลทีต้องมาเริ่มตั้งต้นกันใหม่ไม่ทำอย่างนั้นอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ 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 อืม
อันนี้ผมคิดว่าถ้างานนี้เนี่ยเราทำให้เข้มแข็งมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเปลี่ยนแปลงรัฐบาลไปเนี่ยผมก็เชื่อว่าเดินหน้า
ครับ ครับ
นะฮะอันนี้คือสิ่งที่ที่ผมคิดว่าเป็นอย่างนั้นส่วนในแง่ว่ามีความจำเป็นอะไรไหมในเรื่ององค์กรเนี่ยก็จะดูเป็นเรื่องๆนะเช่นเรื่องมาตรฐาน
ครับ ครับ
อาจจะต้องมีความจำเป็นว่ามีความชัดเจนกระบวนการที่มันเป็นหน่วยงานที่เข้มแข็งมีความเป็นอิสระมากขึ้น
ครับ ครับ
นะอย่างที่เมื่อกี้ที่ที่คุยกันว่าดาวงอกดาวดาวหายเนี่ย
ค่ะ
นะถ้าถ้ามันเป็นตามข้อเท็จจริงเนี่ยก็ไม่เป็นไร
ครับ
นะแต่ถ้าปรากฏว่ามันขึ้นอยู่กับว่าคนอนุมัติหรือคนกำหนดดาวเนี่ยอย่างนี้คงจะไม่ดีแน่
ครับ
นะเพราะทำให้ทำให้ระบบทั้งหมดเนี่ยมันขาดมาตรฐานไปไปเสียเอง
ครับอีกอันหนึ่งนะครับตั้งกองทุน OTOP ในแต่ละจังหวัดได้หรือไม่
คือเรื่องของเงินสนับสนุนต่างๆนะครับขณะนี้ผมคิดว่ายังอาจจะเร็วเกินไปที่จะบอกว่าไปตั้งเป็นกองทุนกระจายไปทั่ว
ครับ ครับ
นะเพราะว่าเราต้องการให้มีระบบบริหารที่มีความรัดกุมพอสมควร
ครับ
นะครับเอาเป็นว่าผมก็ยินดี
ครับ
รับฟังนะฮะเสียงสะท้อนในเรื่องของกองทุนนี้นะครับแล้วก็จะได้มีการดูว่ารูปแบบของกองทุนเนี่ยถ้ามีเนี่ยจะทำในลักษณะไหนอย่างไร
ครับ ครับ